สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็มาเริ่มที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงปักหลังนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหม และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกด Like กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม สำหรับใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ แล้วมีโชคลาภจากการที่ได้ดูดวงกับมาดามไปแล้วได้ตัวเลขนำโชคไปก็อย่าลืมนะคะทำบุญนะคะทำบุญใส่บาตรแล้วก็ถวายผลบุญให้กับ เทพทุกๆองค์ ครูบาอาจารย์ของมาดามของมาดามด้วยนะคะ ก็จะได้ส่งผลให้คุณมีโชคมีลาภกับมาดามต่อๆไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภา จะเป็นอย่างไรเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์นะคะ ขออนุญาตผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณเรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักนะคะ สุขภาพและโชคลาภจะมีไหม หกสี่ ห้าเก้า แปดห้า สามเจ็ด แปดแปด เรามาดูว่าตัวเลขนำโชคของผู้ที่ เกิดวันอาทิตย์จะเป็นเลขอะไร เราจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลขนะคะ ให้ทุกคนไปจับคู่กันเอาเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สามหนึ่งหกสี่สี่ นะคะ ก็ อันนี้มาดามให้เป็นวิทยาทานนะ สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ก็ไปจับคู่กันเอาเอง ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงปักหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ช่วงโควิดกำลังแรงเลยเนาะ เราจะดูซิว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนี้ยโควิดจะเป็นยังไงจะเบาบางลงไปบ้างไหมนะคะ หรือว่าชีวิตของเราจะ พบเจอกับอะไร ในช่วงนี้บอกก่อนเลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะ เป็นช่วงของการที่คิดการใหญ่ แล้วก็เป็นช่วงของอารมณ์ที่แปรปรวนง่าย หยุมหยิม คิดเล็กคิดน้อยนะคะ สำหรับใครที่ ทำธุรกิจ ถ้าใครที่ทำธุรกิจเอ่อ ส่วนตัวไม่ได้ทำงานประจำ ก็ให้ทำอะไรแต่พอตัวนะคะ มันมีโอกาสที่จะเติบโตได้ มันเป็นช่วงที่เริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องเรื่องโควิด หลังจากวันที่ สิบหก พฤษภาไปแล้วจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ขยับขยายให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ในที่นี้ สำหรับเอ่อ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ย การเงินของคุณเนี่ยมันจะเริ่มกระเตื้องขึ้นนะคะ แต่เพียงแต่ตัวเราเองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้มากๆด้วย ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการงานกันก่อนดีกว่านะคะ การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยาย มีโอกาสที่จะเติบโตได้ แต่คุณจะต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ แล้วสำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ ทำงานประจำอยู่ในที่นี้บอกได้เลยว่าเอ่อเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเมตตาเรา จะเมตตาเราในลักษณะของการที่เรียกว่าถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปเนี่ย เขาจะรักเราตรงนี้มากกว่าที่เราจะไปแข็งกับเขานะคะ ใครก็ตามที่ไปแข็งกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีโอกาสมีเกณฑ์ได้นะ ที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ในที่นี้บอกได้เลยว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยจะทำอะไรต้องอดทนต้องรอคอยสักนิดนึง อาจจะมีการคาดเคลื่อน หรืออาจจะมีการเลื่อนออกไป ไม่ตรงตามที่กะเอาไว้ อย่างเช่นว่าใครคิดว่า เอ่อ ใครทำธุรกิจส่วนตัว มองไว้ว่าไตรมาสนี้ หรือในช่วงเดือนนี้ฉันน่าที่จะต้องได้แบบนั้นแบบนี้ ช่วงนี้มันมีโควิดเข้ามา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างหรือการตกลงอะไรของคุณก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการตกลงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง จะมีการเลื่อนออกไป หรือมีการตกลงเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครก็ตาม มันจะมีการเลื่อนออกไป ต้องอดทนรอสักนิดนึง แต่ถามว่าได้ไหม ได้นะคะ ประสบความสำเร็จได้ แต่เพียงแต่ว่าเราจะช้า ช้ากว่าเดิม แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ ถ้ามีเกณฑ์ของการที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเคยตกลงกันไว้ว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เราในช่วงนี้ต้องอดใจรอไปนิดนึงนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม มันก็เลยมีการที่ว่าต้องเลื่อนเวลาออกไป ต้องขยับเวลาออกไป แต่สิ่งที่เขาบอกเอาไว้หรือตกลงเอาไว้ จะได้ตามที่บอกที่ตกลงนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องรายได้กันบ้าง รายได้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ รายได้ถือว่ายังดีอยู่นะ ยังคงมีเข้ามาสม่ำเสมออยู่ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าได้มากบ้างน้อยบ้างนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นในลักษณะที่ว่าได้มากบ้างน้อยบ้าง แต่ถ้าทำใครที่ทำงานประจำมันได้ประจำอยู่แล้วล่ะ เงินเดือนของเรา แต่ไอ้ที่ได้มากบ้างน้อยบ้างในที่นี้คุณอาจจะมีรายได้จากการที่ว่ารับจ็อบนะคะ รายได้จากการรับจ็อบที่เข้ามาบางทีไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมเข้ามา แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็ทำให้เราอะ ประคับประคองตัวเราอยู่ได้ แต่ในที่นี้บอกก่อนเลยนะว่าถึงจะมีรายได้เข้ามาก็จริง มีรายได้เสริมเข้ามาก็จริง หรือธุรกิจของใครที่ทำอยู่มีรายได้เข้ามาไม่ขาดมือ แต่มันมีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของ เอ่อปักหลังเนี้ยการเงินยังเก็บไม่อยู่นะ มันเรียกว่าเข้ามาก็ออกไป มียังดีกว่าที่ไม่มีเข้ามาแล้วมีแต่ออกนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะเข้ามา แต่ก็มีเกณฑ์ของการที่จะออกไปได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันมีเรื่องของการที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนในครอบครัว ช่วยเหลือคนที่เรารัก หรือว่าอาจที่จะมีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องทุนการศึกษาอย่างเช่นว่าใครมีลูกมีบุตรหลานก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องค่าเทอมแล้วนะ ค่านู่นนี่นั่นมาหรือใครที่ลูกกำลังจะเข้ามหาลัยก็ต้องเริ่มเริ่มมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะการเงินของคุณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะงานถือว่าโอเค แต่เงินน่ะยังถือให้มีถึงมีเข้ามายังไงก็ตามมันมีเรื่องจ่ายอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักบ้าง ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับคนโสดก่อนนะ <coughs> คนโสดในที่เนี้ยถือว่ามีเสน่ห์ เป็นที่หมายตาของคนเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป อย่างเช่นอยู่จังหวัดไกลกัน หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ แต่จะเจอคนที่เป็นมีนิสัยเหมือนผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเรา หรือบางทีอาจจะมีนิสัยเอ่ออาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่จู้จี้ขี้บ่นกับเราสักนิดนึง แต่ว่าเขาก็สามารถทำให้เราสุขสบายได้ แต่เราอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์หน่อยนะ เจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่าย หรือบางทีถ้าเราทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจเขาจะพูดจาประชดประชันกับเรารุนแรงได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะเราอาจจะเจอคนค่อนข้างขี้หึงด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า ประชดประชันกันบ่อยนัก เพราะว่าตัวเราเองเราก็มองว่าคู่ครองของเราเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เราก็รู้สึกว่าเราระแวงระแวงมากเกินไปหรือเปล่าไม่รู้อาจจะกลายเป็นว่าไปจ้องจ้องจับผิดทำให้เขามีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าขี้หึงมากเกินไป อย่าขี้บ่นมากเกินไปจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอยู่กับเราไม่ได้นะคะ หรือว่าทนเราไม่ได้ เพราะความขี้หึง เพราะความขี้บ่นของเรา แล้วมันมีโอกาสที่จะแตกหักเกิดขึ้นได้ ถ้าเราบ่นมากๆ โดยไม่ไม่ฟังเหตุผลแล้วไม่หาเหตุผลที่ดี อะไรก็ตามที่เข้า เอ่อ เขาเรียกว่ารับเรื่องราวอะไรมาจากคนอื่นแค่เพียงเล็กๆน้อยๆ แต่คุณสามารถมโนเพิ่มเติมไปได้มากกว่าเดิม ช่วงนี้เป็นช่วงสายมโนของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย และเป็นช่วงของการที่ชอบทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วยนะคะ มาดูถึงเรื่องสุขภาพบ้าง สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วัยรุ่นวัยเรียนก็ถือว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนนะคะสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน กินเก่งนะคะ กินเก่งไม่ชอบออกกำลังกาย ก็มีโอกาสที่จะร่างกายขยับขยายแล้วส่งผลทำให้คุณ มีปัญหาในอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับเรื่องไขมัน เกี่ยวกับเรื่องกระดูก เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเส้นเลือดความดันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ใครที่อายุ สี่สิบ อัพขึ้นไปแล้วนะคะ สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพแล้วเนี่ย จะมีผลของการที่เรียกว่า เป็นความดันสูงนะคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือด เอ่อ เส้นเลือดในสมองระวังมีโอกาสแตกตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคกระดูกนะคะ เป็นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนไม่ค่อยหลับ กินไม่ค่อยได้ กินนอนไม่เป็นเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองนะเนี่ย คุณเครียดง่ายด้วย ต้องรู้จักปล่อยวาง ถ้าไม่ปล่อยวางแล้วความเครียดจะส่งผลทำให้โรคต่างๆมารุมเร้าคุณได้ง่าย ทำให้คุณมีโอกาสเป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่า โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อยากรู้ว่าเราจะมีเกณฑ์มีโชคลาภไหม ในที่นี้บอกว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่คาดหวังไม่ได้นะ ถ้าคาดหวังหรือเราทุ่มมากเกินไปจะไม่ได้อย่างที่หวัง เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ได้แบบไม่ตั้งใจนะคะ ได้แบบไม่ตั้งใจ ถ้าคุณตั้งใจกับ สิ่งนี้มากเกินไป อย่างตัวที่คุณเล่นหนักๆอาจจะไม่ถูกแต่ไปถูกไอ้ตัวที่คุณเล่นน้อยๆที่เรียกว่าซื้อกันไว้ก่อนกันพลาดกันผิดกันพลาดจะไปได้แบบนั้นมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยถ้าถามว่าลาภลอยมีแต่เรื่องลาภลอยหรือลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานมีไหมอย่างอื่นมีไหมในที่นี้มองว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าคุณจะได้อะไรแบบว่าไม่คาดคิดซะมากกว่า น่าจะเป็นเรื่องลาภลอย แต่ว่าในที่นี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า เรื่องโชคลาภเป็นบุญวาสนาของแต่ละคน ไม่ใช่ว่าคนนั้นถูกคนนี้ก็จะต้องถูกเหมือนกัน ต่อให้คุณเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่เวลาตกฟากบังเอิญไม่เหมือนกัน คุณก็มีโอกาสที่จะถูกหวยไม่เหมือนเขาก็ได้ เขาอาจจะถูกเยอะเราอาจจะไม่ถูก หรือเราอาจจะถูกเยอะเขาอาจจะไม่ถูกก็ได้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมสร้างของเรามาแต่ชาติก่อนด้วยนะคะ ใครที่เคยทำบุญมาสะสมบุญมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว ชาตินี้ถูกหวยอ้าวถูกหวยเอา อย่างคนที่รู้จักกับมาดามเนี่ยเขาอาจจะมีบุญเก่ามาตั้งแต่ชาติก่อน เขาเอ่อแต่เขาทำงานอยู่ต่างประเทศนะ แล้วทีเนี้ยเขาซื้อหวยอะแล้วเจ้ามือเขียนผิด เจ้ามือเขียนเลขให้เขากลับกัน แต่กลายเป็นว่าไอ้เลขที่กลับกันเนี่ยเขาถูกเป็นล้านเลย ถูกไปล้านกว่า นั่นนะบุญวาสนาของเขา เขาโพสต์เฟซทำให้เราเขาอยู่อังกฤษอะแล้วมันหวยอังกฤษเนี่ยล้านกว่าของที่นี่มันก็น่าจะไม่กี่แสนของที่นู่นนะนะเขาก็บอกว่า เอ่อผีจับยัด นี่เรื่องจริง มันอยู่ที่บุญวาสนาดวงเราโคจรมาถึงจังหวะที่เราจะต้องมีโชคมีลาภบอกไปอีกเลขนึงแต่คนแต่เจ้ามือรับไปเขียนอีกเลขนึงเลยถูกตั้งล้านกว่าเจ้ามือเลยต้องบอกว่าขออนุญาตผ่อนจ่ายสี่งวดก็ยังดีอ่ะถ้าเกิดว่าไอ้เลขเสื้อจดตามเลขที่เขาบอกก็คือเขาไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า ทำไมคนอื่นถูกแล้วฉันไม่ถูกหรือทำไมมาดามให้โอ้ยให้ทุกวันเลยวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์แล้วเลขบางบางครั้งก็ซ้ำกันบางครั้งก็ไม่ซ้ำกันนั่นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละวันไม่ใช่มาดามสุ่มสุ่มว่าโอ๊ยฉันจะต้องให้เลขกระจายให้มันครบ คุณดูดีๆ บางทีเนี่ยซ้ำกันตั้งหลายวันเลยนะในเลขหนึ่งมันขึ้นอยู่กับที่มือมาดามจับไปเพราะเขาบอกว่ามาดามเกิดวันที่นี้นะคะโดยมักจะให้หวยคนแม่นแต่ซื้อเองไม่ถูกมาดามก็เลยถึงได้มาให้หวยคนอื่นแต่ก็ถ้าถูกแล้วก็ทำบุญนะคะใส่บาตรทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ของมาดามด้วยเพื่อที่จะส่งผลให้ท่านได้รับบุญบารมีจากตรงนี้แล้วก็ใครที่ถูกและทำบุญให้ท่านบ่อยๆ คุณก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์มีบุญวาสนาร่วมกันคุณก็จะได้รับโชคลาภจากท่านบ่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะคะก็สำหรับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้ว ในนี้ถือว่าให้สิ่งที่สิ่งที่สำคัญให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ คุณมีคุณเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายโมโหง่าย แล้วก็ระวังการคิดไปเองมโนไปเองแล้วจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวปัญหาเกี่ยวกับคนทำงาน ปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ